เดี๋ยวไปเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะทุกคนอยู่มอมแม่แม่เด้อ
เอาพอแล้วเหรอพี่ อ๋อพอแล้วมั้งนี่
อยากพอแล้วเดี๋ยวล้างของเก็บแล้ว
น่าจะ อาจจะอาจจะเหลือแค่นิดเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจนะก็ตอนนี้นายช่างก็น่าจะถึงเมื่อกี้บอกถึงไหนนะครับ วันนอน ฮะ วันนอนอีกอีกครึ่งชั่วโมงป่ะ คุณสิตาพรนะสวัสดีครับผมคุณโกบอกบ่าวมืดว่าในแต่ละวันอย่างน้อยทำให้ได้หมื่นวิวทำหลายๆคลิปจะได้ถึงนะ ก็อย่างเงี้ยครับผมเวลาถ่ายคลิปแล้วก็ ไปนั่งทำงานนะ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากนะฮะก็ฝากพี่ๆทุกท่าน อ่าเข้าไปดูย้อนหลังให้เขาด้วยนะ คิมเอ้ยเบาได้เบาน้องนะพี่พี่แอนเตือนแล้วนะพี่คิมนะ ปล่อยให้พี่แอนเหงาอยู่คนเดียวเลยนี่ ช่องบ่าวมืดยอดไลค์ไม่ขึ้นเลยนะใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดก็ฝากกดด้วยนะครับผมคุณน้ำสวัสดีครับคุณมนนะสวัสดีครับผม <laughs> น้องคิมขาดของ <laughs> ปีใหม่ ของขาดของขาด <laughs> คุณแจมสวัสดีครับคุณบรรจงนะสวัสดีครับผม อ่านสองช่องนี้ตาลายแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยพูดแต่ละคำเนาะพี่คิมผมจะกล้าพูดออกสื่อไหมเนี่ย โอ้ย ก็พี่คิมก็เป็นอย่างนี้นะแอดมินห้องเราสองคนก็จะสติสตังก็ไม่ค่อยดีนะก็จะพูดพูดแนวนี้นะเล่นๆ อย่าคิดอะไรมากเด้อ เราก็อยู่สนุกสนานนะเราไม่ใช่ สายฟาดนะเราเป็นสายฮา <coughs> นะครับผม พี่มานสวัสดีครับ สวัสดีน้องจิโกสวัสดีครับผม อืมมาแล้วมั้งนะยังไม่ใช่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ใช่ พี่มานไปทำงานมั้งในวันนี้เอ้าตอนนี้น่าจะเช้าเออเช้าหรือเปล่า ไม่เอาพี่คิมบอกเองบอกออกสื่อไม่ได้อายเขา แอดนางมารร้ายสวัสดีจ้านะจากปานนะครับผม อืม คุณลำพวนนะสวัสดีครับ ใกล้แล้วนะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ใกล้จะถึงแล้วนะนายช่าง นายช่างใกล้จะถึงแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เหลืออีกสอง สอง สี่ ห้าแผ่นนะ อีกห้าแผ่น นั่งรถไฟอยู่ นั่งรถไฟอยู่ก็ไลฟ์สดได้นะ พี่พี่มาน ทุกทีพี่มานก็ไลฟ์สด ไม่ใช่ว่าไลฟ์อยู่แล้วนี่ อ้าว บ่าวมืดมีโฆษณาขึ้นกลางด้วย มีครับ บางทีก็ขึ้น โอ้ มืดได้ทั้งโฆษณาได้ทั้งสติกเกอร์นี่
เข้าไปเข้าไปขั้น
ฮะ
เข้าไปขั้น
เข้าไปขั้น จริงพี่แอนห้ามต่ำกว่าสิบแปด <laughs> ช่องเราต้องสิบแปดบวก <laughs> บ่าวมืดขึ้นไลน์ให้ เอฟ ซี คุยกันเองใช่ครับผมนี่เป็นสไตล์เขานะ ไม่ค่อยพูดนะ ไม่ค่อยพูด ช่องจิโกไม่มีโฆษณาขึ้นกลาง <laughs> ไม่มีครับผม บางบางทีนะ บางทีมันก็บางทีก็มี
ต้องเอาอีกเครื่องนึงเข้าไปขั้นไหม
ผมก็ไม่เข้าใจ อ๋อ ต้องเข้าไปขั้นว่างั้นบ่าวมืดบอก มันขั้นได้เลยเหรอ
ขั้นได้
เหรอ
สิบสองนาทีของผมอะผมตั้งไว้
อืม เมื่อคืนน้องน้องจิโกไปกอดขาป่าไว้ <laughs> อะไรเนาะ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมนอนไม่หลับ ผมเปิดโทรศัพท์ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ไลฟ์สด ผมก็เลยกดเข้าไปดูเฉยๆครับ นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า เดี๋ยวเขาจะหนี <laughs> สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ลุงป้าทุกท่านนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยววันนี้เราก็กระเบื้องเสร็จแล้ว พรุ่งนี้จะไปต่ออะไรกันนะ เดี๋ยวไปฟังที่ อ่า ช่างใหญ่กัน
สวัสดีค่ะคุณสมบ่าวมืดนะร้านช่างใหญ่ฮะ
ว่าเขาจะ
เรียกได้สองอย่างนะ ช่างใหญ่กับลุงช่างนะฮะ
อืม สวัสดีรอบเย็นครับ สวัสดีครับผมคุณสนใจสวัสดีครับ
บ่าวมืดเหนื่อยไหมครับ เงียบ
ไม่เหนื่อยครับ
<laughs> เงียบมาบ่าวมืดเหนื่อยไหมครับ
ผู้ใดถาม
เอฟ ซี
โอ้กันเหนื่อยอยู่ครับ
ทำเสร็จแล้วต้องเก็บต้องทำให้สะอาด
อืมแล้วถ้าพี่ถามล่ะ
นี่แล้วก็ของก็จะเอาไปเก็บให้เป็นที่เป็นทาง พี่ไม่เคยไปไหนจ้าน้องจิโก
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกกี่แผ่นเนาะนะคะ
พี่อยู่ลุงช่างกับป้าสวนผักตลอดมาและตลอดไปจ้าขอบคุณครับ
เหลืออีกกี่แผ่นเหลืออีกกี่แผ่น หนึ่งสองสามสี่อุ้ยเหลืออีกสี่แผ่น
เราต้องอ่ารักกันนะ
โอ้โหว้า ว
อะไรที่มัน
ใกล้แล้วใกล้ความเป็นจริงแล้วครับพี่น้อง
ฟังดูแล้วแล้วมัน มันทำให้เรา
คุณชัยนุชนะคะสวัสดีค่ะ
มาช่องน้องจิโกใหม่อีกรอบเพื่อดูโฆษณาของครับผมขอบคุณมากๆครับ
อืมอ่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับพี่น้อง
คุณจุฬาลักษณ์นะฮะ สวัสดีครับผม ลุงหว่างก็มาแล้วนะครับผม
ครับ
ลุงหว่างก็ไปรำแล้วก็มาแล้วนะ
ครับผม โอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือสามแผ่น
ดูได้นะ ดูได้แต่เราต้องคิดพิจารณา ในสิ่งทุกวันนี้ที่เราแบบ มาอยู่จุดนี้ได้เพราะอะไรเพราะใครนะ อย่าไปทำให้สิ่งพวกนั้นมาปั่นหัวสมองเราได้ อะไรที่มันไม่ดีอย่าไปดูเลย สวัสดีครับน้องชิโกพี่วินะคะเป็นกำลังใจให้น้องชิโกตลอดสู้ๆจ้าขอบคุณครับผม เป็นกำลังใจให้ชิโกจ้าขอบคุณครับ นายช่างใกล้จะมาแล้วนะฮะ อีกสามแผ่น อีกสามแผ่นแผ่นสุดท้ายไม่ต้องทำนะมืดนะ แผ่นสุดท้ายมาให้เขาปิดพิธีหน่อย
โอเค
ดูคลิปเป็นกำลังใจให้น้องปุ๊ด้วยนะจ๊ะทุกคนใช่ครับผมก็
เรียบร้อย
ในนา
เรียบร้อยแล้ว
<coughs> ในนา <coughs> ในนาเราตอนนี้นะก็ มีแค่ไม่กี่ช่องนะผมมีไม่กี่ช่องนะก็มี พี่แอนลุงหว่างใครอีกป้าดา มีสวแค่ไม่กี่คนนะตอนนี้ก็เหลือแค่นิดเดียวนะก็มีเวลาก็ อ่าวนๆนะผมดูคลิปก็เป็นกำลังใจให้อ่าพวกเขาด้วยนะ คุณสมพิษนะสวัสดีครับผม น้องแอนเก่งมากนะใช่ครับผม พี่แอนกับอ่าพี่ปุ๊นะเป็นหญิงถึกแห่งจำปาดงนะผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บอกเลยหญิงถึกนะฮะ
<laughs>
ผสมปูนนะคิดดูดิใครอยากเห็น
ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีก
ใครอยากเห็นช็อตเด็ดนะผมเดี๋ยว
สองแผ่นสองแผ่นสองแผ่นเท่านั้นนะคะอุ้ย
ฝากติดตามช่องลุงหว่างด้วยนะ
สุดยอดสุดยอดมากเลยค่ะ
น้องแอนเธอมีน้ำใจ ให้เต็ม ให้เต็มร้อยนะครับผมใช่ครับ
ทุกคนค่ะ ทุกคน
เป็นผู้หญิงที่สู้นะผมสู้งานนะ
โอ้ยจิโก้อย่าอย่าชมมาก เดี๋ยวพี่น้ำตาจะไหล
ไม่ เราเราก็พูดความจริงนะก็มี
พี่เป็นคนที่แบบโอ้โห น้ำตาไหลเลยทีม Adventure
อืม
ว้าว แจ๋ว
เมื่อวานทีม Adventure ก็ได้จัดหมูกระ
เอาคุถังบางส่วนนะคะ มาล้างเก็บก่อนนะคะทุกคน
ต้องเป็นคนเหมือนผมไม่ไม่เอาอะไรมาใส่หัวเลยผม
โอ้ยมีใครนวดให้บ่าวมืดหน่อยแล้ว พี่น้องบ่าว้มืดจะบ่าวมืดเป็นลมแล้ว
โอ ไม่ต้องนวดมืดบ่าวมืดได้สติกเกอร์จากป่าแล้วเดี๋ยวไปร้านนวดนู่นแล้ว
เร็วนวดนวดนวดแล้ว บ่าวมืดแล้วบ่าวมืดเป็นลมแล้ว
ส่งกำลังใจให้หลานจิโกขอบคุณครับผม เรียบร้อยนะ ลุงช่างกลับมาก็น่าจะกินข้าวแล้วแยกย้ายได้เลยวันนี้
สโลแกนผมไง
ฮะ
สโลแกนผมไง
อะไร
รีบกินรีบหนี
รีบกินรีบหนี ไม่งั้นยาว นะ เหลือแผ่นสุดท้ายไว้อย่างนั้นนะ
เดี๋ยวช่างใหญ่มาปิด
โอ้เลยข้างนั่นน่ะ
ฮะ
ปิดเลย เดี๋ยวไม่ได้ไม่เปื้อน
กดให้บ่าวมืดขอมครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้ว เนี่ยเห็นไหมฮะ พี่ๆรายวันนะเนี่ย รายวันก็จะประมาณนี้นะครับผมสปีกนะฮะ
รายวันก็
ทำตรงเสานะผมตรงเสารอบข้างนะ รอบข้าง ทำตั้งแต่เที่ยงครับผม ตอนเนี้ยยันเนี่ยจะทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังอยู่เนี่ย
พี่จะกล้าถอดไหมเนี่ย โอ้
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่
ยังไม่เสร็จ
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยว
อ๋อ
รายวัน ถ้าเป็นรายเดือนเขาจะเขาจะพุ่งกว่านี้ ไม่ใช่ถ้าถ้าเป็นเหมางานเหมาเขาจะไว
นะคะ นะก็ใช้ระยะเวลาประมาณสามวัน
หน้ารถ
สามวันกว่าๆนะคะ
หน้ารถไหน
ใช้รถกระบะไหม
ไม่มี
เนี่ยใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ครัวใหม่
อ๋อ
คุณนายสวนผักนะคะ สวยงาม ตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะหย่าแนวกระเบื้องได้แล้วนะคะ
โอ้ สุดท้ายด้วย
ตรงนี้ก็จะโล่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเบาแรงเราเยอะเลยนะคะ
กระเบื้องหน้าหกสิบมันจะปูยากกว่าหน้าสี่สิบ
คุณปทุมวดีสวัสดีค่ะพี่ขวัญตาสวัสดีค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสี่สิบนะครับผม
อุ้ยน้องหมา น้องหมามาแล้ว น้องหมามาแล้ว น่ารักจังเลย
นี่เห็นไหมฮะนี่ ด้านหลัง
อุ้ยน้องหมามา น้องหมามา <laughs>
แผ่นนี้ตั้งแต่เข้ามาในพักในไลฟ์นู้นน่ะ
โอ
อยู่รัก้แผ่นเดียวอีกโอ้
โอ้ย มาถึงแล้วค่ะพี่น้องนุ่น มาถึงแล้วนะคะ อ่ะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ